โอเคนะฮะ ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Zombie Attack นะฮะ ในเกม Roblox นะฮะ แต่เป็นแมปเลย ซึ่งวันนี้นะฮะ เราก็จะมาเล่น คือเอาจริงๆอะผมเคยเล่นมาแล้วแหละ ตั้งแต่ตอนเด็กนะฮะ ก็จะมาเล่นให้ทุกคนดูแล้วกันนะฮะ ตอนนี้ปัจจุบันนี้ ผมซื้อปืนถึงตรงนี้นะ ก็ดูกันได้นี่ ก็มีซอมบี้นี่คือสุดยอดเลยน้อยมากนะฮะใช่ไหมเดี๋ยวผมดูอ้าวเกมเริ่มแล้วนะฮะ โอ้เออต่อไป 2,000 3,000 นะฮะแป๊บนะฮะนี่คือยิงนะฮะ ผมจำได้นะตอนเด็กที่ผมเล่นเนี่ย คือเกมนี้อยู่นานนะ อันนี้แทงซอมบี้ คือตอนเด็กที่ผมเล่นเนี่ยเกมนี้มันมาก คือช่วงนั้นน่าจะไม่มีอะไรทำได้แหละ มันเลยมันนะฮะ ก็เหมือนผมรู้สึกว่าเหมือนจะมันเพิ่งอัปเดตระบบชีตบล็อกมานะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมยิงเขานั่นแหละ ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้เหรอ ซอมบี้ติดรั้วนะฮะเมื่อกี้ อย่าติดรั้วมาก ตายโหได้เงินเยอะอยู่นะเอาไปเล่นเนี่ยเจ้าแทงซอมบี้นะกำลังไล่ฆ่าเพื่อนเลยเว้ยอย่าอย่าอย่าระเบิดระเบิดระเบิดตูมเดี๋ยวเราช่วยสลามนะฮะอันนี้คือเครื่องโอเคเว็บเคลียร์นะฮะปามีดได้ นี่ไอซอมบี้อ่ะโอเคโอเคยังนะฮะมีระเบิดใช้ระเบิดแม่งอันนี้อะไรเนี่ยแซนนะฮะ ก็เป็นตัวเหมือนตัวโกรธแต่เป็นทรายแล้วนี้สลามนะสลามสลามจะสู้ปืนผมได้หรือเปล่าฟ้าซอมบี้ผมวิ่งไวขึ้น น่าจะได้ระเบิดมามั้งมันฟินมากเลยสตันแป๊บโดนแวมไพร์เอ็งเวดแวมไพร์ฆ่าเกือบตายโดนบ้าไหมเนี่ยไม่ได้อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่นตอนนี้อย่าเล่น โอ้ย เอ้ย เออ เอ็งเกียร์บอยสลามอะไรสักอย่างนะฮะ ถ้าเสียงผมดังขึ้นก็ ผมเอาไมค์ไว้ตรงใกล้ปากนะฮะ มันจะได้ยิน คุณผู้ชมได้ยินเสียงผมชัดขึ้นนะฮะ โอ้ย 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 อุ้ย แทง แทง ปลานะฮะ ปลา ตกอัพมาก ปาไป ไม่โดน โอ้โห สุดยอดเลย เร็ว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  เออ โอ้ ยิง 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 เออ ซอมบี้เหรอ ซอมบี้ เฮ้ย ผมสามารถแล้ว ซื้อปืนไหนได้ เพิ่งเห็น โอ้ เหลือ 26 บาท เอ้ย 24 บาท ไหนปืน ใช้ได้ เราจะกระโดดข้ามไปฝั่งนั้นนะฮะ โอเค ใช้ปืนกัน ปืนนี่มันดีขึ้นไหมเนี่ย เดมอนนะฮะ อย่างอึดเลย คือ เออ แตกหนึ่งนะฮะ เออ เอ็งแวดบอยเลยสลาม ปาระเบิดใส่ตัวเองแม่งไม่โดน หืม สุดยอด สุดยอด เดี๋ยวผมจะลองเล่นเป็นซอมบี้ดูบ้างนะฮะ ซอมบี้ ฉันมาเร็ว ผมจะบอกทริคให้นะว่าใครเป็นตัวจริงตัวปลอมฮะ ซอมบี้ ถ้าซอมบี้ตัวปลอมเนี่ยคือจะกระโดดไม่ได้นะ แต่ซอมบี้แบบผู้เล่นที่ไม่ใช่ AI อ่ะจะกระโดดได้นะฮะ มา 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 เล่นเป็นซอมบี้บ้าง เล่นเป็นซอมบี้บ้าง กดตกตีดิเฮ้ย โอ้ ตาย โอเค ช่างมัน ก็สำหรับคลิปนี้นะก็ลาไปก่อนด้วยนะ กับ Epic Pro Gamer นะครับ ก็สวัสดีครับ เจอกัน